เกี่ยวกับเรื่องของข่าวความรักแล้วก็คนหายตัว เพราะว่าตกลงนะครับจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าว เป็นนักเตะฟุตบอลสโมสรชื่อดังอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ปรากฏว่าไปพบไปหลงรักกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็สร้างเรื่องจนกระทั่งผู้หญิงนะครับขึ้นโรงพักภูธร
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ
ละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้ชื่อว่าน้องเอ็มน้องเอ็มกันละกันอายุ 20 ปีนี่นะพาคุณพ่อคุณแม่ขึ้นโรงพักแจ้งความครับ เรื่องราวก็คือว่าไปเอาผิดนะครับกับนายเอ็มว่าอย่างนั้นนะนายเอ็มนี้เป็นนักเตะสโมสรชื่อดังในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์รู้จักกันมาพอสมควรแล้วปรากฏว่านายเอ็มนี่สร้างเรื่องไว้อย่างนั้นนะหลอกตนเองนะครับว่าน้องสาวแล้วก็แม่ตนเองนั้นติดโควิดจนกระทั่งตายขอเงินหน่อยโอนเงินมาให้หน่อยว่าอย่างนั้นหลายแสนบาทครับเอาก็ว่ากันไปสุดท้ายตกลงว่ารักว่าอย่างนั้นนะรักได้เอามั่นไว้ก่อนครับตามสร้อยคอทองคำที่ตำรวจโชว์อยู่นี่ครับ
โอ
6 บาทเลยนะเอานะครับเอาไปเป็นสัญญาไว้ก่อนว่าจะมาแต่งกับเธอนะแล้วให้คุณพ่อคุณแม่หาฤกษ์ให้เลยฤกษ์วันที่
้
26 ที่ผ่านมานี่เองครับที่บ้านเกิดของเธอแต่ปรากฏว่าพอถึงฤกษ์จริงๆนะครับจัดเตรียมสถานที่พร้อมนะครับเช่าชุดนี่ครับตามภาพที่ปรากฏออกมานะครับก่อนหน้านี้ชุดเจ้าบ่าวชุดเจ้าสาวนะครับก็เคยไปถ่ายรูปด้วยกันแล้วเพราะว่านายผู้ชายคนนี้เดินทางไปที่บ้านของผู้หญิงนั้นตั้ง 3-4 ครั้งโดยผู้ใหญ่บ้านเป็นคนบอกเองนะเจ้าสาวนะครับไปตัดสินใจเลยเช่าชุดมาก่อนจัดโต๊ะจีนที่บ้าน
โอ้
40 โต๊ะหมดเงินไปประมาณสัก 300,000 กว่าบาทแล้วครับภาพกำลังจุมพิษวิวาจมูกอยู่ตรงนี้แก้มอยู่ตรงนี้โอ้โหหวานชื่นเหลือเกินแต่ปรากฏว่าพอถึงวันที่ 26 ที่ผ่านมาเจ้าสาวเล่าเองผู้ชายโทรมาแล้วครับว่าพี่สะใภ้นะครับเชิดเงินตนเองไปไม่มีเงินที่จะมาแต่งแล้วว่าอย่างนั้นขอผัดผ่อนไปก่อนนะอ้าวก็เลยขึ้นโรงพักแจ้งความปรากฏว่าทองคำที่เห็นอยู่เป็นทองคำปลอมหมดเลยครับ
อุ้ย
ถูกหลอกไปแล้วทำยังไงครับชุดก็เช่ามาแล้วก็ไม่เป็นไรจ่ายตังคืนแต่สิ่งของที่จะมาเลี้ยงเจ้าบ่าวนะครับเลี้ยงกับเพื่อนญาติพี่น้องนะครับประมาณสัก 300,000 บาทหมดเลยครับเห็นไหมเต็นท์อะไรก็เรียบร้อยแล้วครับก็คือว่าวิวาล่มครับ
มาแล้วอะ
เจ้าบ่าวไม่มาแล้วไปตามหาเจ้าบ่าวในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ปรากฏว่าหนีจากหอพักไปแล้วครับนี่นะ
อุ้ย
ไม่ได้จ่ายค่าหอพักประมาณสัก2 เดือนด้วยเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับภาพเตรียมแขกเรือพร้อมวิวาล่มหรือเจ้าบ่าวเทงาน
โอ้โฮ
ว่าที่เจ้าบ่าวหายไปแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนก็เลยขึ้นโรงพักแจ้งกับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเจ้าบ่าวที่ว่านี้นักฟุตบอลชื่อดังเพื่อจะไปสร้างเรื่องหลอกใครอีกนี่ครับโอ้ความรักนะครับเป็นยาคมนี่เอง
อืมเขารักกันก็หวานดีค่ะพอโดนหลอกก็เป็นม่ายขันหมากเศร้าเลยเนาะ
ครับ
ความรักของคุณเป็นยังไงมั่งอะคะคุณสุวิทย์ถึงได้ใส่เสื้อสีชมพูเกือบทุกวันเลยค่ะ
ครับ <laughs> เอาละครับรายงานข่าวคุณดีกว่าไม่ต้องถามผม
อ้าวเหรอคะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง